มาหล่อเกินคันนี้หล่อเกินนะรีโวสองพันยี่สิบเอ็ดนะ สองจุดสี่ Z Edition ชุดแต่งรอบคัน บอกก่อนว่าหล่อเกินนะชุดแต่งรอบคันนะสเกิร์ตรอบคันค่าสติกเกอร์ลายแดงกระจังหน้าแดงแดงนะทรงสปอร์ตแบบนี้ล้อไม้ยางไม้ อาร์ อี สามสิบ ยางยีราฟแบบนี้ บอกก่อนว่าหล่อเกินนะมาสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับ ชม รีโวสองพันยี่สิบเอ็ด นะ โอ้โห น่าจะตัวพิเศษนะทีนี้ ชุดแต่งรอบคันจ้ะล้อ อาร์ อี สามสิบ แม็กไม่ยางไม้นี่แหละ แต่ว่าลุยขี้ตมมากมันก็เลยเลอะขี้ตมมากครับพี่น้อง นะไม่สามหมื่นโล นะอุ้ยไม่แห้งมา ไม่เกิน ไม่กระดอกกระเดียพดอกสัว ไม่เป็นรถป้ายแดงพดอกท่านเนี่ย นะไม่ข้างอิลิครับพี่น้อง นะดูดิอาร์คสวยมากแล้วเนี่ย เขาถึงบอกไงว่าหล่อเกิน หล่อเกินมันเป็นยังไงหล่อเกินนะน็อตไม่ขยับสักตัวมีขยับแค่น็อตล้อแล้วก็น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นั้นอย่างอื่นไม่ขยับสักตัวสีไม่เคยเคลียร์แม้แต่ชิ้นเดียวรถป้ายแดงมือเดียวด้วยออกรถศูนย์บาทงวดผ่อนเริ่มต้นแค่หกพัน ดู หล่อเกิน หล่อเกินมนุษย์มนาเอา โอ้ย งามแฮงว่ะคันนี้ โพดโพจักจีบอกอย่างดอกมันงามอีหลีกันไม่น้องฟรีดาวจบที่ศูนย์บาทเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดของถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาท อ่ามาดูเครื่อง หล่อเกิน นะ เห็นไหมแผ่นเพจหล่อเกิน ฝากระโปรงไม่เคยถอดหล่อเกิน เม็ดอาร์คเดิมติ๊กเกอร์เดิมหล่อเกินอ่า เอฟ ซี บอกรีบไล่แต่หล่อเกิน กำปั้นตีปากเขาตะเกียบแล้ว <laughs> กูรำคาญ
กูเริ่มซังแล้ว ตอนนี้กูอยากเบิ่งอยู่กูเริ่มซังแล้ว
รีโวสองพันยี่สิบเอ็ด สามหมื่นโลน็อตไม่ขยับนะน็อตฝาโปรงน็อตแก้มน็อตประตูน็อตท้ายน็อตอะไรไม่มีขยับใหม่มาก นะก็เนี่ยแหละหล่อเกินเดี๋ยวพูดอีกเดี๋ยว เอฟ ซี ต่อยปากกูแล้วมึงมึงบอกลำเลียมไรแหละครับนี่ <laughs> ฟรีดาวจบศูนย์บาทนะปีแรกงวดผ่อนหกพันหลังนั้นผ่อนหนึ่งหมื่นวิธีการจองแคปหน้าจอ add ไลน์ที่ไลน์แอดกดลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่ของมาสามอย่างนะเดี๋ยวไอ้จัดโปรฟรีดาวฟรีจองนะเอาส่วนลดไปสองหมื่นนะไอ้จัดให้แค่นั้นละไม่ต้องยุ่งยากซื้อแล้วครับไอ้ นะยากก็ดอกกระเดียเดี๋ยวจะมาซื้อกับไอ้อีกแล้วเดี๋ยวไอ้เสียมก็ขึ้นยากก็ดอกกระเดียออกแมงแล้วว่าไปอีก ยากเลยก็ไม่ได้ขายอีกเออเป็นสั้นละอ่ะนะสนใจจองโทรมาแอดเข้ามานึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันดูเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแก้ว